โอ้โอ้ยกู อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แม่งขอโทษคำหนึ่งก็ไม่มีเลยว่ะ สัตว์เอ้ย โอ้โอ้ยกู อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แม่งขอโทษคำหนึ่งก็ไม่มีเลยว่ะ สัตว์เอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วกูทุกคนเอ้ย ขอโทษครับยังไงก็ด่าสัตว์ไปแล้ว แม่งเกือบไปแล้วตกใจหมดเลย โอ้ แม่งอย่างนี้ก็ได้ว่ะเกือบไม่รอด แถวเทคโนครับวินแถวเทคโน โอ้โห เบรกจนตีนขาดอะ อะไรวะ ขอโทษคำหนึ่งก็ไม่มีเลย โอ้ อันตรายอันตรายขอโทษคำเดียวก็ไม่มีว่ะแม่ง ถ้าจะขับวินอ่ะก็มีน้ำใจกว่านี้น้อยรู้อยู่ว่าทำผิดก็ขอโทษสักนิดก็ยังดี อันนี้ขี่หนีไปเลยอ่ะ ทำไมกูไม่ชนไปเลยวะ แม่งชนก็ลูกค้าเจ็บอีก จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย ไม่ดูอะไรเลยอ่ะ